ไอ้มิ้น
คะ
มึงเอาตังค์มาให้กู 5,000 ดิ
พี่จะเอาไปทำอะไรคะ
กูจะเอาไปทำอะไรมันก็เรื่องของกูเอามาให้กูก็พอ
นี่พี่จะเอาไปเล่นการพนันอีกแล้วใช่ไหม
ใช่ แล้วทำไมวะ
รอบนี้หนูให้พี่ไปแต่ว่าพี่เลิกเล่นเถอะ ถ้าพี่ยังเป็นแบบนี้ไปเรื่อยเราคงต้องขายบ้านขายรถกันแล้วนะ
นี่มึงเป็นใครกล้ามาสั่งให้กูเลิกเล่นเลยฮะ หืม มึงเป็นใครกล้ามาสั่งกูฮะ มึงจำไว้นะ ถ้ามึงยังปากดีแบบนี้อีกมึงเจอหนักกว่านี้แน่มึงจำไว้
หนูขอร้อง
ไอ้มิ้น มึงไม่กลับบ้านมา3 วันแล้วนะมึงเป็นไรฮะ
พี่มาที่นี่ได้ไงอ่ะที่นี่บริษัทนะหนูทำโอทีอยู่
โอทีงั้นเหรอ กูว่า มึงอยู่กับชู้มากกว่า
นี่พี่พูดอะไรของพี่เนี่ยพี่รีบกลับไปเลยนะหนูทำงานอยู่
เอาเงินมา เอาเงินมา
หนูขอร้องแล้วพี่ พี่เลิกเล่นการพนันสักทีเถอะหนูเอาเงินนี้ไปจ่ายค่าบ้านหมดแล้วหนูไม่มีแล้วจริงๆ
ไม่มีงั้นเหรอ กูจะเล่นไม่เล่น มึงเกี่ยวอะไรด้วยฮะเอาเงินมานี่
หนูขอร้องแล้วพี่หนูไม่มีแล้วจริงๆพี่กลับไปเถอะหนูจะทำงาน
ได้ เดี๋ยวมึงเจอดีแน่มาเน่
พี่ จะทำอะไรโอ๊ยโอ๊ยพี่
กลับบ้าน เก่งกับกูเหรอ
โอ๊ย
เฮ้ย
ปล่อยมือสกปรกของมึงออกจากพนักงานของกู
อ๋อ นี่สินะ ชู้ของมึงอะ
พี่พูดอะไรของพี่เนี่ยเขาเป็นเจ้านายหนูนะ พี่ออกไปเลย
เจ้านาย อ๋อ เจ้านายครับ นี่เมียของผม เรื่องนี้ มันเป็นเรื่องของครอบครัว มึงไม่ต้องมายุ่งกลับบ้าน
ที่นี่มันบริษัทผม เขาเป็นพนักงานผม กูให้มึงออกไปมึงก็ต้องออกไป
กูไม่เชื่อหรอกนะ ว่ามึงจะไม่กลับบ้าน ส่วนมึง ก็จะเจอล่ะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เดี๋ยวคุณตามผมมาชั้น2นะ นั่งก่อน เจอเหตุการณ์แบบนี้ทำไมเธอไม่แจ้งความล่ะ
หนูไม่กล้าแจ้งค่ะเจ้านาย เพราะว่าถ้าเขารู้เขาต้องฆ่าหนูให้ตายแน่เลย
เธอจำไว้นะ คนอื่นเอาน้ำสาดเธอ เธอก็สาดขึ้นไปสิ เป็นคนด้วยกัน มันไม่ใช่ผี ไม่ต้องไปกลัวมัน ความรุนแรงอ่ะ มีครั้งแรก มันก็มีครั้งต่อไป เธอเองก็ต้องรู้จักป้องกันตัวรู้ไหม
ค่ะ
อันนี้ข้าวเที่ยงของเธอ
เจ้านายคะ แต่เงินนี่มันเยอะเกิน หนูรับไว้ไม่ได้จริงๆค่ะ
รับไว้ ตั้งแต่วันนี้ไปอ่ะ เธอนอนที่บริษัทนี้ได้นะ ส่วนเรื่องอื่นอ่ะ เดี๋ยวผมจัดการเอง
ไม่ดีมั้งคะ
ผมอนุญาต
ขอบคุณนะคะเจ้านาย